สายเก็บกับดักนะครับ วิธีเวลาเขาไปดักเขาก็สะดวกสบายในการไปดักนะครับ ใครอยากรู้วิธีทำเดี๋ยวมาทำตามกันเลยครับ ครับ ขั้นตอนการเฮ็ดแนวเก็บ กับดักเหล็กเนาะครับหรือว่าเป็นกับฝาผ้าหรือกับใดแบบนี้ก็ได้นะครับพี่น้อง ใส่ตัดพี่น้องตัด ทอสายน้ำเฮาสายยางเฮานี่เมตรหนึ่งนะครับ ผู้ใดมีแบบใหม่ๆก็ได้แต่ว่าผมก็หาเอาแบบของเก่ามาเฮ็ดนะครับเมตรหนึ่ง และลวดตัวนี้ให้ตัดยาวกันก็ให้มันเลยประมาณเมตรยี่สิบนะครับ เมตรหนึ่งก็เมตรยี่สิบ แล้วก็จากนั้นก็สอดเขาเลยนะครับ สอดเข้าไปในหู สอดเขานี่นะครับสอดสอดสอดเข้าไปเขาโผล่มาสินะครับ นี่ก็คือว่า มันโผล่แล้วเนาะ จากนั้นก็ ให้พี่น้องโค้งเลย เฮ็ดง่ายๆนะครับโค้งแล้วก็บิด คีม คีมบิดครับแข็ง นี่ครับ ตัวนี้ก็เก็บรายละเอียดนิดนึง ก็สิเป็นโค้งแบบว่าสิแล้วนะครับ ขานี้เขาก็ นี่ครับที่ขานี้เขาโผล่ เพื่อสิมาล็อกกับตัวนี้นะครับ ขานี้เขาก็บิดคือกัน เอาพับก่อน พับเลย แล้วก็บิดบิดบิดเลย เก็บรายละเอียด นิดนึง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พี่น้อง โค้งเขานะครับงอเขามางอให้เป็นสิ นี่ครับเรียบร้อยครับง่ายๆครับเฮ็ดแบบง่ายๆดีไว้ง่ายๆนะครับ จากนั้นพี่น้องมีกับเหล็ก ก็สอดไส้สอดไส้แล้วก็ของเอาสินะครับ สะพายง่ายๆเลยนะครับเฮ็ดแบบง่ายๆบ่ มันก็สิบ่เจ็บบ่าเฮานะเวลาเฮาพายทีละหลายมันบ่เจ็บนะครับแล้ว มันก็สะดวกในการเฮา เฮาไปใส่น้ำนะครับเฮายามเฮาใส่เฮาถอดออกทีละอันเฮาก็ล็อกไว้คืนมันจังบ่หลุดหายลางเทื่อว่างเอาไปทีละหลายใส่ถุงปุ๋ยหรือว่าเฮาหิ้วไปมันหลุดนะครับ มันหายของผมเป็นประจำ ผมเลยคิดว่าเออเฮ็ดแบบนี้มันใส่ดีนะครับก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเมืองว่ามันดี ครับบ่ได้ลงทุนหยังหลายนะครับซื้อลวดมาจากเมตรยี่สิบก็ได้หรือว่า พี่น้องมีลวดเก่าลวดหยังก็มาเฮ็ดก็ได้นะครับ เฮ็ดง่ายๆนะครับเงาเฮาก็คล่อง ปั๊บ ที่ๆเลยครับมันมีกับเหล็กก็มาซุบใส่ พายไปมันสิบ่เก็บมือเออบ่เก็บบ่าเฮานะครับ เพราะว่า มันสายยางเขาก็สิมีความหนุ่มอยู่ แล้วปลายขานี้ยังก็ต้องเฮ็ดกลมนะครับหนึ่งเอาไว้แต่คล้องง่ายนะครับสองบ่ให้เขาหลุดเข้าไปในสายยาง นะครับเขาสิบ่หลุดเข้าไป บัดอีกขานี้นะครับขาที่สองเขาก็คือ เขาบิดไว้แล้วเขาก็พับไว้ก็บ่ให้เขาหลุดเข้าไปในสายยางคือกันนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นตะขอในการเก็บนะครับ เก็บง่ายครับว่า ถอดใส่งานง่ายนะครับนี่ครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ